ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มา เล่าต่อครับ สมุนไพรสรรพคุณร้อยแปดฟ้าทลายโจร ครับ ใช้เป็นยาอายุวัฒนะแก้อ่อนเพลียเจริญอาหาร ยาผงกินครั้งละหนึ่งช้อนชา หรือถ้าเป็นยาเม็ดใช้รับประทานครั้งละสามเม็ดวันละสามครั้งก่อนอาหารนะครับ แล้วก็แก้ไอแก้เจ็บคอโพรงจมูกอักเสบไซนัสแพ้อากาศ ไข้หวัดไข้ทับฤดู ทอนซิลอักเสบ ยาผงละลายน้ำดื่มครั้งละหนึ่งช้อนกาแฟ ยาเม็ดหรือเป็นแคปซูลรับประทานครั้งละสามเม็ดเวลา สามเวลาก่อนหรือหลังอาหารก็ดีครับ ครับแก้ปวดฟันเหงือกบวม เยื่อหุ้มสมองอักเสบปอดอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบ หูชั้นกลางอักเสบ ครับรับประทานครั้งละสามเม็ดสามเวลาก่อนอาหาร ปวดฟันให้ใช้ทาด้วยก็ดี ครับ แก้หวัดแพ้อากาศโพรงจมูกอักเสบ ใช้เป่า เหมือนยานัดหรือใช้สำลีจุ่มใช้เช็ดในรูจมูกและรับประทานครั้งละสามเม็ด สามเวลาหลังอาหารครับนี่ก็คือสรรพคุณ ของฟ้าทลายโจร หรืออีกอย่างหนึ่งว่าสรรพคุณ ได้ร้อยแปดอย่าง ก็แก้ได้หลายอย่างครับสำหรับวันนี้ก็มาเล่าสามอย่างก่อนให้ฟังคลิปต่อไปก็จะทำให้ดู ที่สำคัญข้อควรระวังนะครับการ ใช้ ควรเลือกใช้ยาที่ยังสดใหม่ไม่ควรใช้ยาเก่าที่เสื่อมคุณภาพ และควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะกับโรคและควรใช้ยาให้ถูกต้องตามลักษณะของโรคเช่นโรคอะไรใช้กินโรคอะไรใช้ทาโรคอะไรใช้ทั้งกินทั้งชา โรคอะไรใช้ใบสดโรคอะไรใช้ยาผงเป็นต้นครับ ครับ ขณะรับประทานฟ้าทลายโจร รักษาโรคควรงดอาหารที่มีรส จัด เช่นเผ็ดจัดเค็มจัดมันจัดเป็นต้นครับให้รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและมีคุณค่าทางอาหารรับประทานฟ้าทลายโจรควรรับประทานก่อนหรือหลังอาหารห้านาทีตอนท้องว่างแล้วดื่มน้ำมากๆจะช่วยให้หายป่วยเร็วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาฟ้าทลายโจรมาเล่าให้ฟังครับซึ่งเป็นสรรพคุณร้อยแปดก็ว่าได้ครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามครับ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วมณีโชติกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกท่านครับสวัสดีครับ